สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิปเกี่ยวกับ สงครามทั่วโลกดีกว่านะคะ วันนี้หัวข้อคือแนวโน้ม สงครามทั่วโลกในปี 68 จะเป็นอย่างไรเนาะ แนวโน้มสงครามทั่วโลกปี 68 จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ก็เป็นการเปิดแบบทั่วๆไปนะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิง รับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดุเดือดนะ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน ไหนจะ อิสราเอลอิหร่านอีก โอ้ แลดูแบบ ค่อนข้างจะดุเดือด เนาะยิงขีปนาวุธวิสัยไกลกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าแน่นอนว่าผลกระทบ อันดับแรกๆล่ะจากการที่ ต่างฝ่ายต่างเริ่มโจมตีกันก็เหตุมาจากที่ไบเดนใช่ไหมได้ทิ้งบอมมาไว้ก่อนที่ทรัมป์จะขึ้นมา อนุญาตให้ใช้ขีปนาวุธวิสัยไกลได้ทีนี้ก็เริ่มโจมตีกันหนักหน่วงมันก็จะดันทองคำขึ้น หลายๆคนอาจจะ ถ้าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินทองนะถ้าคุณจะเก็บทองซื้อยิงยาวไปนะไม่บอกว่ายิงยาวไปเลยค่ะ 50,000 ได้อยู่แหละถึงแหละวันข้างหน้า ทองเนี่ย ยิ่งนานมูลค่ามันก็ยิ่งขึ้นนะ มันไม่เคยตกอะถ้าคุณเทียบกับเมื่อ 30-40 ปีก่อน ทองแค่ราคากี่พันเองไม่กี่พันเนาะ แม่หมอเคยซื้อทองเส้นแรกสุดราคาอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ 6,000 5-6,000 นี่แหละมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือว่ากี่พันนี่แหละ นั่นแหละสมัยนั้นตอนนี้ 40,000 กว่าละเห็นปะ ยิ่งยาวไปวันข้างหน้าทองก็ยังเป็นอะไรที่มันมีมูลค่าอยู่ตลอดต่อให้วันข้างหน้าสกุลเงินมันจะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลมันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ต่อให้มันเปลี่ยนสกุลเงินอ่ะมันก็ต้องอ้างอิงฐานจากทองคำอยู่ดีอ่ะในการแลกอะค่ะมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะได้เงินดิจิตอลมาใช้อย่างนั้นไม่ใช่เนาะมันก็ต้องมีเงินไปแลกถ้ามูลค่าเงินที่เป็นกระดาษไม่ใช้คุณก็ต้องมีทองคำ เป็นตัวไปวางอ่ะเป็นวางไปวางแลกสกุลเงินแล้วคุณจะใช้ได้ถูกป่ะโดยเฉพาะในระดับประเทศอ่ะเขาก็ต้องสะสมทองกันไง ดังนั้นแม่หมอมองว่าทองกับที่ดินที่ดินในวันข้างหน้านะอันนี้พูดเกริ่นก่อนนะในวันข้างหน้าเนี่ย แน่นอนที่สุดถ้ามันนิวเคลียร์มันลงจริงนะ ถามว่า มันก็มีหลายๆประเทศนะ ที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่น่าจะมี 6-7 ประเทศนะที่ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นประเทศไทยหนึ่งในนั้นนั่นหมายความว่า คนจะแห่กันมาที่ประเทศไทยได้ บวกกับในวันข้างหน้าน่ะเรื่องของศาสนาแม่หมอเคยบอกว่าศาสนาเนี่ยศูนย์รวมมันจะอยู่ที่ประเทศไทย ดังนั้นทั่วทุกมุมโลกอ่ะเขาก็จะมาชื่นชมวัฒนธรรมศาสนา ที่เมืองไทย แน่นอนที่สุด ว่า ผืนดินแผ่นดินไทยมันก็จะเหมือนทองคำ ถู <laughs> กไหมคะมูลค่าก็เหมือนทองคำใครที่มีเงินที่จะสั่งสมพวกที่ดินเอาไว้ ที่ที่มันไม่โดนน้ำท่วมนะคะหรือว่าโดนแบบ กระทบน้อยนิดที่มันโดนแล้วมันก็เลื่อนผ่านมันไม่ได้แช่นานๆอ่ะ อย่างเช่นทางอีสานก็ดีทางเหนือบางจุดก็ดีเนี่ยถ้าคุณซื้อเอาไว้มันก็เป็นมูลค่าที่แบบ อื้อนะ เยอะเหมือนกัน เอาเป็นว่าก็แนะนำว่าถ้าคุณจะเก็บอะไรสักอย่างก็เก็บทองกับเก็บที่ดินนะคะ เงินสดนี้พอไว้ใช้แบบหมุนใช้จ่ายแล้วกันเนาะ สงครามทั่วโลกปี68จะเป็นยังไงบ้าง จากนี้ไปมันไม่มีเบาขึ้นหรอกค่ะมันหนักขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่ว่ามันหนักจนฝ่ายไหนจะทนไม่ไหวแล้วจะยิงนิวเคลียร์ก่อนแค่นั้นเอง ใครจะได้ใครจะเสียผลประโยชน์มากกว่ากันแค่นั้นเองนะ แต่ส่วนหนึ่งนะแม่หมอจะบอกว่า สงครามก็ดีที่น่ากลัวกว่าสงครามแม่หมอว่าปีหน้าอาจจะมีการปล่อยเชื้อตัวใหม่ออกมานะเชื้ออาวุธชีวภาพ ถ้าแม่หมอมองไม่ผิดนะระยะเวลามองไม่ผิดถ้าปีหน้ามันปล่อยเชื้อตัวใหม่มาอันนั้นอาจจะรุนแรงเลยแหละนะ ให้ระวังตรงนี้ก่อนมากกว่า แล้วการที่จะเป็นเชื้ออาวุธชีวภาพก็ดี จะเป็นสงครามนิวเคลียร์ก็ดีล้วนแล้วแต่เป็นการล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปแล้วเอามนุษย์ที่เหลือเนี่ยต้อนเข้าสู่ระบบ AI เข้าสู่เครื่องจักรกลการฝังชิปเป็นหุ่นยนต์เป็นระบบฆ่าทาสของเขาไปนะคะนี่คือสิ่งที่มันดำเนินมาตั้งนานแล้วแล้วมันค่อยๆเกิดขึ้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ บางอย่างนะความรู้คุณสามารถหาได้เยอะแยะเลยนะ เยอะแยะเลยในโลกโซเชียลเดี๋ยวนี้มีโลกโซเชียลให้ดูคุณก็ search ดูได้เข้าประเด็นสักทีเนาะ <laughs> เดี๋ยวแม่หมอพูดพร่ำเพรื่อพรรณนานานอีกละ ก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่แหละ ดูซิว่า แนวโน้มสงครามสามดาบ ความผิดใจกันมันจะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นลักษณะ กลุ่มก้อนนะคะกลุ่มก้อนอาจจะไม่ได้ถึงขั้นกระจายแบบทั่วโลกนะสามดาบมันไม่ได้กระจายแบบทั่วโลกมันเหมือนกับ เราเพื่อนกัน3คนอ่ะแล้วเราผิดใจกันอ่ะหรือเราเพื่อนกันกลุ่ม5 6 7คนอ่ะแล้วเราผิดใจกันอ่ะ <laughs> ลักษณะแบบนั้นนะคะการผิดใจกันอยู่ในกลุ่มกระจุกอยู่กลุ่มหนึ่งยังไม่ได้บานปลายถึงขั้นว่าครึ่งทวีปกับครึ่งทวีป มาต่อสู้ห้ามหันกันอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับที่เป็นอยู่ในตอนเนี้ยเพียงแต่ถามว่าเอ้ยมันจะเกิดเป็นกลุ่มก้อนได้สักกี่กลุ่มเนี่ย ตามหน้าไพ่ก็น่าจะสัก3กลุ่มนะสัก3กลุ่มที่เห็นน่ะคุณก็ไปดูว่ามีกลุ่มไหนบ้างเนาะ อันนี้แน่ๆล่ะยูเครน รัสเซีย อิสราเอลอิหร่านตุรกี อาจจะหมายรวมถึงคุณก็ไปมอง ไต้หวัน <laughs> อีกจุดหนึ่งนะคะมันจะเกิดจาก3จุดอะค่ะ3จุดในปีหน้ายังคงมีการตรงเนี้ยการผิดใจกันในกลุ่มเล็กๆยังคงมองว่าเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ถึงจะกลุ่มเล็กมันก็ส่งผลกระทบนะโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ แม่หมอว่าสงครามเศรษฐกิจอะมันมาก่อนสงครามนิวเคลียร์ซะอีก สงครามเชื้อไวรัสสงคราม เศรษฐกิจดูจะหนักกว่าสงครามนิวเคลียร์นะมันเป็นลักษณะการผิดใจกันนี่สี่ดาบมาคำว่าสี่ดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะ การเจ็บป่วย การเจ็บป่วยนะแสดงว่า สงครามของแม่หมอเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่สงครามนิวเคลียร์หรือสงครามแบบว่าหรือแบบว่าการประท้วงสงครามกลางเมืองนะ แต่สงครามเกี่ยวกับอาวุธชีวภาพ สงครามเศรษฐกิจ ล้วนแล้วแต่เป็นสงครามเทคโนโลยีล้วนแล้วแต่ใช่หมดถ้าคุณไปดูข้อมูลเนี่ยมันจะมีพวกสายการสื่อสารที่มันอยู่ ในทะเลอ่ะ ถ้าเขาตัดปุ๊บหรือให้มันขาดปั๊บอินเทอร์เน็ตก็ดับไฟก็ดับนะ เหมือนอาทิตย์ก่อนมีที่ไหนดับนะ ไหนคุณก็ไปดูข่าวสารอีกทีหนึ่งเนาะเนี่ย สิ่งเนี้ยมันเป็นสงคราม ระหว่าง ผู้มีมหาอำนาจ นะคะที่เขากำลังอันนี้กันอยู่นะคะแข่งขันกันอยู่ มดตัวน้อยๆอย่างเรานี่แหละค่ะอาจจะไม่ได้ไปยิงนิวเคลียร์กับเขาหรอกแต่เรากระทบอะค่ะกระทบเรื่องของเงินเฟ้อเศรษฐกิจนะคะมดตัวเล็กๆอย่างเราอะ เราก็จะทำมาหากินฝืดขึ้นนะคะจากที่มันฝืดอยู่แล้วมันก็จะฝืดขึ้นไปอีกสภาวะการเงินที่มันน้อยนิดอยู่แล้วนะคะมันก็จะน้อยเข้าไปแหมนะคะยิ่งน้อยเข้าไปอีกคือหาเงินลำบากขึ้นเอาเป็นว่า สงครามเชื้อโรคค่ะอาจจะมีเข้ามานะคะในปี68นะ คนจะเจ็บป่วย โดยเฉพาะเรื่องของ มะเร็งหัวใจเลือด นะคะ ให้ระวังตรงนั้น5ถ้วย เราจะมาดูว่ามันรุนแรงขนาดไหนนะคะ10ไม้เท้าแม่หมอว่ามัน ในรูปของเดี๋ยวเปิดสัก5ใบก่อนละกันเนาะเราจะได้อ่านทีเดียวมองในภาพรวมได้แต่เท่าที่เห็นนะเป็นเรื่องของการผิดใจกันเป็นกลุ่มอยู่นะคะยังไม่ได้ขยายในวงกว้างในปี68หลายคนบอกว่า68มันยิงนิวเคลียร์แน่ๆเลย แต่ถ้ามันยิงอ่ะมันก็ไม่ได้ยิงที่บ้านเรานะแม่หมอเห็นลูกแรกไม่รู้หรือว่าลูกสุดท้ายก็ไม่รู้แหละที่มันลงอ่ะมันลงไปเกาะที่อยู่กลางทะเลอ่ะไม่รู้เกาะไหนแม่งทั้งเกาะเลยอ่ะ แต่เห็นอยู่2ลูกค่ะที่เห็นเต็มๆอ่ะ2ลูก แต่มันไม่ใช่บ้านเราแน่ๆล่ะค่ะ บ้านเราเนี่ยแค่ จะทำมาหากินนะก็ฝืดเคืองจะแย่อยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่วยตายมากกว่านะคะ ป่วยตายอาจจะ ระวังม็อบจลาจลที่จะเกิดขึ้นมากกว่านะรวมถึงเชื้อโรคอะค่ะที่จะมาใหม่แต่ส่วนใหญ่แม่หมอว่าน่าจะเป็นลักษณะ การที่คนอดอยากแล้นแค้นนะคะบวกกับกิเลสของคนที่มันถูกขุดออกมาแล้วแบบอารมณ์ของคนที่ห้ามหันกันนะคะอย่างตอนนี้ก็ในเรื่องของศาสนาพระธรรมคำสอนที่ห้ามหันกันอยู่เนาะก็ฟังโดยวิจารณญาณได้ใช้สติเนาะเพราะพระธรรมพระพุทธองค์อยู่แล้วไปศึกษาปฏิบัติเองนะคะจะดีที่สุด เปิดต่อสักหน่อยTo Love 8 ดาบ ดูซิว่ามันมีตุ้มตามถึงเข้านิวเคลียร์ไหมนะ1ถ้วย The Strength ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยแม่หมอยังไม่เห็นนิวเคลียร์ออกนะจะเป็นลักษณะเป็นฝ่ายฝ่ายเป็นกลุ่มๆอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อีกสัก5ใบนะ ก็จะเป็นคลิปพูดสั้นๆเนาะให้เราพอประเมินกัน ดูสิThe Fool นะคะ Knight of Pentacles The Justice 5เหรียญ Queen of Pentacles โอเคอะ ในแม่หมอมองว่าถ้าตามหน้าไพ่นะเหมือนปี68ยังไม่ได้เกิดสงครามนิวเคลียร์นะนิวเคลียร์ยังไม่เกิดยังเป็นลักษณะขู่กันไปนะ3ดาบจะเป็นลักษณะขู่กันไปขู่กันมาเหมือนทะเลาะกันไปแล้วก็ทะเลาะกันมาอยู่อย่างนั้นนะคะแต่ถามว่าเฮ้ยมันรุนแรงไหมมันก็รุนแรงในระดับหนึ่งอะค่ะแต่มันยังอาจจะมีการ เหมือนกับเขาเรียกว่าไงอะระงับโทสะ ระงับอารมณ์ของผู้มีอำนาจได้นะคะมันอาจจะยังมีการคานอำนาจกันไว้อยู่ไม่ให้มันระเบิดเถิดเทิงไกลในปี68นะแต่ในเรื่องของการทำมาหากินเศรษฐกิจเชื้อโรคอันนี้มาเต็มๆนะคะมาเต็มๆโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจเงินทอง แม่หมอว่าเขามุ่งเป้าไปในเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่าทำสงครามในเรื่องของเศรษฐกิจการขึ้นภาษีการสินค้านำเข้าส่งออกรวมถึง พวกแร่ต่างๆที่เอามาประกอบในเครื่องของเทคโนโลยีนะคะหรือว่าในอุปกรณ์มือถือต่างๆสงครามตัวนี้ต่างหากที่จะเกิดขึ้นนะแล้วก็ในเรื่องของเนี่ยเห็นไหม5เหรียญ Knight of Pentacles มันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยเนี่ยในเรื่องของเงินเงินทองทองกันนั้นเลยแล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการทำมาหากินมากกว่าค่ะแต่ยังไม่เห็นการหนักหน่วงนะดังนั้นหลายคนอาจ จะกลัวว่ามันจะเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือยังแม่หมอ ถ้าตามหน้าไพ่ชุดนี้นะ มันยังไม่เกิดนิวเคลียร์ แต่มันเป็นการโจมตีแบบฝักฝ่ายแบบกลุ่มๆหรืออาจจะเป็นลักษณะยังคง ขู่กันไปขู่กันมา แต่ขู่แรงขึ้นนะคะ แต่ให้คุณระวังในเรื่องของสุขภาพเชื้อโรคที่จะมานะคะ2ในเรื่องของการทำมาหากินและการลงทุนมากกว่านะคะคนอาจจะมีลักษณะแบบว่า ยักย้ายถ่ายเทนะคะยักย้ายถ่ายเท ย้ายประเทศกันน่ะแล้วรวมถึงธุรกิจแม่หมอมองว่าธุรกิจต่างๆในภาคต่างๆอาจ จะมีการหยุดชะงักหรืออาจจะมีการ มีการล้มอ่ะมีการล้มได้คือการปิดกิจการในบริษัทเครือยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทได้นะคะมันกระทบในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจและปากท้องมากกว่านะ หนูคิดว่าหน้าไพ่มีอะไรจะเตือนอีกสักเล็กน้อยไหมก็ดูแล้วก็ยังไม่มีอะไรนะคะยังคงเน้นในเรื่องของชีวิตประจำวันมากกว่า แล้วก็รอดูต่อไปรอดูผลติดตามไปเรื่อยๆนะว่าในปี68จะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดมันมี ตุ้มตามเป็นจุดๆอ่ะ มันก็คือมีความตายเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะดังนั้นถ้าตรงไหนมันมีสงครามยิงขีปนาวุธกันเนี่ยคุณก็ออกจากตรงนั้นได้ก็ออกมานะคะเพราะว่าการทำมาหากินจริงๆอ่ะมันมีโลกโซเชียลให้ทำมาหากินได้อยู่ตรงไหนคุณก็ทำมาหากินได้ขอคุณผันตัวเองเข้าสู่โลกโซเชียลให้เป็นนะคะ เหมือนแม่หมออย่างเงี้ยแม่หมออาชีพแบบเนี้ย แม่หมอย้ายไปอยู่ตรงไหนแม่หมอมีแค่มือถือกับเทคโนโลยีแม่หมอก็อัดคลิปได้แล้วไงก็ทำมาหากินได้แล้วไงเนาะ ลองตรงนี้นะคะน่าจะช่วยได้เห็นว่าเป็นเรื่องของสงครามทางเศรษฐกิจทางการเงินการครองการต้องการที่จะครองในเรื่องของ พื้นที่ ครองในเรื่องของทรัพยากรนะคะแล้วก็เรื่องของเงินทองมากกว่านะคะ ทีนี้ถามว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยมันน่าสนใจไหม มันน่าสนใจสำหรับอเมริกาก็ดีจีนก็ดีรัสเซียก็ดี มหาอำนาจทั่วโลกอ่ะเขาอยากได้ประเทศไทยนะประเทศไทยนอกจาก ทรัพยากรธรรมชาติก๊าซธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันมีจุดยุทธศาสตร์ที่เอาไว้สำหรับ ทำสงครามได้ดีไงดังนั้นถ้ารัฐบาลเป็นกลางได้ ประเทศไทยเราก็อาจจะรอดหรือถ้ายืนถูกฝ่ายได้ก็อาจจะรอดนะคะแต่ทางนี้ทั้งนั้นแม่หมอมองว่าในเรื่องของสุขภาพเรื่องของเชื้อโรคและเรื่องของการเงินการลงทุนอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปศึกษาให้รอบคอบจะลงทุนหุ้นจะลงทุนธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยอย่าลงทุนบุ่มบามในลักษณะลงทุนหนักๆนะคะเพราะมันจะมีปัญหาในเรื่องของ เศรษฐกิจ เรื่องของหุ้น เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเรื่องของการเงินการธนาคาร รวมถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะคะซึ่งอาจจะมีการอยู่ดีๆก็ดับอะไรอย่างเงี้ยตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วก็มันก็จะมีผลกระทบต่อระบบการคลังอ่ะถูกปะเวลาถ้าสมมติอินเทอร์เน็ตมันดับอ่ะคนทำธุรกิจที่มันโอนกันอ่ะทุกๆวินาทีเนี่ย <coughs> มีปัญหาแน่ๆล่ะค่ะโอเคเนาะ <coughs> ขออภัยค่ะ ก็ตามนี้นะพอหอมปากหอมคอนะเอาเป็นว่ามองว่านิวเคลียร์ยังไม่เกิดนะคะ แต่สิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้อาจจะหนักหน่วงขึ้นบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่ว่า นิวเคลียร์จะลงแต่ถ้ามันลงก็ตัวใครตัวมันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ